สวัสดีค่ะทุกคน เย็นนี้ทำอะไรกินกันคะ วันนี้กบจะทำ spare rib อันนี้คือ spare rib ที่กบทำซื้อมาประมาณ 3 กิโลแล้วก็มาหมัก แล้วก็แบ่งเป็นครั้งๆใส่ในช่องฟิตเอาไว้นะคะ เดี๋ยว คราวหน้าจะทำถ้ากบทำรอบหน้ากบจะทำสูตร ให้ดูว่าทำยังไงแล้วก็ลองทำตามกันดู ถ้าสนใจ ถ้าไม่สนใจก็มองผ่านไป
อันนี้กบเอามาละลายน้ำแข็งนะคะ น่าจะใช้ได้แล้ว
อันนี้คือ spare rib ที่เรา เอามาวางใส่ถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอบกันนะคะ
220 องศา 10 นาทีนะคะ ต่อด้วย 130 องศาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวไว้มาดูกันนะคะ
ไข่เย็นแล้วเดี๋ยวเรามาปอกไข่กันนะคะ
อันนี้เป็นเส้นที่ลวกเสร็จแล้วล้างน้ำเย็นแล้วก็ไว้ในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่3ใบ ของป๊าป๊ากับลูก อันนี้เป็นไข่เค็มกบแยกไว้ของกบเอง นะคะ เดี๋ยวไว้คราวหน้า ถ้ากบทำอีกกบจะ เอาสูตรมาให้ดูนะคะ
เดี๋ยวกบจะผัดผักนะคะแอสพารากัสตัวนี้นะคะ กบหั่นไว้แล้ว
เปิดเตา
เปิดเบอร์ 9แรงสุดเลยค่ะชันอันนี้เป็นกระเทียมน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะที่กบทำไว้แล้ว ก็ เจียวธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไว้ เวลานี่เราก็จะได้เร็วๆค่ะทำกับข้าว
ผัดเลย ซีอิ๊วขาว พอค่ะ เสร็จ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เพราะว่าเรากินกับก๋วยเตี๋ยว สวยงาม เสร็จค่ะ
เดี๋ยวพอดีตอนเย็นลิสามีเรียน วอลเลย์บอลค่ะ กบก็เลยยังไม่ให้ลูกกินข้าว ให้ลูกกินขนมไปก่อน กินอาหารว่างไปแล้วก็ ค่อยกลับมากินข้าวตอนกลับมาจากวอลเลย์บอลนะคะ เดี๋ยวกบจะทำโรตี ใส่กล้วย สไตล์คนไกลบ้านให้ดูนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
อย่างนี้ ดู ค่ะ เดี๋ยวเอาใส่จานนะคะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่กล้วยกันค่ะ
นี่เป็นกล้วยนะคะที่เราจะเอามาใส่ใน ตัวโรตี ก็แกะออกค่ะ เสร็จแล้ว เราเอามาใส่ในนี้กันนะคะ จะต้องเอาน้ำผึ้งกับ ตัวน้ำมันงาไปทาที่ตัว spare rib นะคะจะได้มีรสชาติอร่อย
แล้วก็น้ำผึ้ง อันนี้เป็น spare rib ที่
ทาน้ำผึ้งไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะกลับด้านแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่ง spare rib ใส่เตาอบแล้วนะคะ130 องศา
เปิดเตา
แล้วก็เอาวางกลับ เสร็จแล้ว เอาไว้ที่เขาเอาไว้สำหรับหั่นพิซซ่าค่ะเราเอามาใช้กับตัวนี้ได้เหมือนกัน ใช้ตัวนี้หั่นได้เลยนะคะ โอ้ เละๆหน่อยไม่เป็นไรนะคะกินเองเห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอานมมาราดเราก็ตักแล้วก็ ค่อยๆใส่ เห็นไหมคะทำให้มันดูน่ากินนะคะ
นี่ค่ะ โรตีใส่กล้วยโรยด้วยนมข้นหวาน อร่อย เดี๋ยวเอาไปให้ลูกกินกันค่ะ
ขอบคุณค่ะหม่าม้ายังขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ
ก็ อันนี้เป็น อันนี้เห็นไหมอันนี้เป็น รากผักชีกับกระเทียมนะคะที่ตำแล้ว ผมจะไม่ใส่พริกไทยลงไปนะคะจะแยกพริกไทย เพราะว่าสามีกบกินไม่เผ็ดอันนี้เป็นพริกไทยป่นกบป่นเองนะคะอันนี้ใส่ลงไปหน่อยไทยขาวนะคะอันนี้เป็นพริกไทยดำอันนี้เป็นพริกไทยขาวกบใส่นิดนึง แล้วก็ตัวนี้เป็น นะที่เขาไว้ทำหมูแดงอะค่ะปกติใช้โลโบแต่ว่ายี่ห้อนี้ลองซื้อมาดูนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมดูค่ะถ้ารสมันไม่ชอบเรายังไม่ชอบก็ใส่เพิ่มเอาหอย ซีอิ๊วค่ะ งานิดนึงนะคะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่เอาที่สะดวก ตั้งไฟนะคะ นี่นะคะ ตัด ใส่ค่ะ ใส่จาน spare rib ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ วาง วาง วางเลยค่ะ สัก4ชิ้นนะคะ สัก4ชิ้น แล้วก็ ผัก อุ่นนะ คนนิดนึงนะคะ อันนี้กบใส่อุ่นไว้นะคะ มันยังร้อนๆ มันยังอุ่นๆนะคะ ไม่เย็น เราตักแยกไว้ เอาไว้เป็นผัก ลวกไม่ปรุงก็ได้นะ คือทุกอย่างเราทำเองได้ โอเค ซอส ไม่ซอสเลยค่ะ จะเยอะจะน้อย ตามสะดวก โรยงาคั่ว โรยงาคั่วนิดนึง พริกไทยนิดนึง แล้วก็
ต้นหอมผักชีนะคะผักต้นหอมเฉยๆค่ะ ผักชีอันนี้ของกบไม่มี กบใช้ต้นหอมนะ โรยหน้านิดนึงนะคะ ให้มันน่ากิน
แล้วเราก็วาง เสร็จแล้วค่ะ